สวัสดีครับ อยู่กับผมกระเดิดน้อย Channel นะครับ กับวิถีคนเลี้ยงงัวครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆ ครับ เบิ่งเด็กน้อยแล่นว่าวครับ ลมพัดไปทางหนึ่งพัดแล่นนำลมนะครับ ว่าวมันบ่ขึ้น <laughs> เพิ่นครับ เซาปล่อยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำมือใหม่เนาะครับ เป็นแนวทาง ว่าเลี้ยงงัวจั่งใดเนาะครับ เฮ็ดให้มีกำไรเนาะครับ พยายามฟังแล้วก็ตีโจทย์ให้แตกเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะยาวแน่เนาะครับ ยาวแน่ ว่างๆ เดี๋ยวจะเอาลงมื้ออื่นเช้าเนาะครับ เดี๋ยวจะเขียนคำบรรยายเติมเข้าไปอีกนะครับ สำหรับท่านที่อยากอ่านเนาะครับ นี่ครับ เลี้ยงให้มีกำไรนะครับ เพราะว่าหลายๆ คลิปผมก็พยายามย่อนะครับ พยายามเฮ็ดให้มันกระชับ บางเทื่อก็สรุปโพดนะครับ บางท่านก็อาจจะบ่เข้าใจนะครับ มื้อนี้ก็โกยปุ๋ยคอกครับ นี่ขนาดบ่ได้ใส่แกลบครับ คอกผม เดี๋ยวจะโกยออกไปใส่แปลงหญ้าครับ ตักออกมาให้แห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะสะครับ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปแล้วเดี๋ยวขวดออกครับ เดี๋ยวทีมงานเลี้ยงอีหลานหาทางเข้าบ่พ้อครับ สำหรับมือใหม่ เดี๋ยวลางเทื่ออาจบ่มีภาพประกอบนะครับ ผมก็จะเฮ็ดเวียกไปนำ นี่ครับ จะได้สูบน้ำเข้าบ่ออีก ครับ ก็จะแนะนำนะครับ มือใหม่ ลูกงัวนะครับ เป็นอีหยังที่คนเลี้ยงงัวเฮาไผก็หวังเนาะครับ การได้ลูกงัวแต่ละปีนั่นก็คือผลผลิต ก็คือกำไรเนาะครับ ก็คือกำไร ถ้าบ่ได้ในรอบปีนั้นๆ ก็ถือว่าขาดทุนเนาะครับ ก็หลุบนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่ใช้อาหารเนาะครับ ส่วนมากงัวที่เลี้ยงได้กำไรก็จะแม่ให้ลูกปีละโตเนาะครับ ลูกปีละโต อย่างเช่นงัวพื้นบ้านเฮาเนาะครับ งัวพื้นบ้านให้ปีละโต ผสมติดง่ายก็จริงครับ แต่ว่ามูลค่าเนาะครับ ด้านเนื้อ ด้านโครงสร้าง ความสวยงาม ค่านิยมนะครับ ก็เปลี่ยนไป สายพันธุ์บราห์มัน ฮินดูนะครับ แบงกัส แองกัส บีฟมาสเตอร์ก็เข้ามานะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงงัวได้ลูกปีละโตนะครับ พอเวลาหย่านมปั๊บนะครับ สมมุติว่าตัวผู้นะครับ หรือปี 2 ปีเฮาสิขายก็ได้นะครับ สำหรับผมนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้นี่ตีว่าเป็นกำไรนะครับ เป็นกำไร เป็นเงินหมุนเวียนนะครับ เพราะว่างัวหย่านมแล้วเขาจะซื้อง่ายขายคล่องนะครับ บ้านเฮาเอิ้น ตลาดก็ต้องการนะครับ ราคาดีนะครับ การที่เฮาสิเฮ็ดกำไรนะครับ แบบที่ผมว่านะครับ ต้องเริ่มตั้งแต่เลือกพันธุ์เลี้ยงนะครับ ที่เหมาะสมกับระบบนะครับ หรือวิธีจัดการเลี้ยงเบิ่งของเฮานะครับ ให้อาหารจั่งซี้นะครับ กับความต้องการของงัวนะครับ ระยะต่างๆ นะครับ เฮาสิขายระยะใดเนาะครับ สิเลี้ยงแม่บอกบ่เนาะครับ หรือสิเลี้ยงซื้อมาขายไปเนาะครับ ซื้องัวถ้าตาดีๆ เนาะครับ ส่วนมากนายฮ้อย เขาสิเอาพันธุกรรมเนาะครับ ดีๆ เอามาขุนเนาะครับ เดี๋ยวเรื่องโปรแกรมวัคซีนเนาะครับ ผมก็จะเว้าในคลิปต่อไปเนาะครับ ถ้าเว้าคลิปนี้มันก็จะยาว เพราะเวลาซื้อมาขายไปมันต้องเฮ็ดโปรแกรมวัคซีนนะครับ โปรแกรมถ่ายพยาธินะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายระยะต่างๆ ให้ฟังเนาะครับ บางเทื่อเฮาก็มีการจัดการเนาะครับ คอกดีๆ เนาะครับ เลี้ยงเบิ่งให้เหมาะสม การเลี้ยงงัวก็ที่จะให้ผู้เลี้ยงเนาะครับ ได้กำไรเนาะครับ ตอบแทนหลาย ตั้งแต่เริ่มก็คือเลือกพันธุ์งัวที่จะเลี้ยงเนาะครับ ให้เหมาะสมกับระบบการเลี้ยงของเจ้าของเนาะครับ ให้เหมาะสมกับจั่งใดล่ะ วัตถุประสงค์นะครับ ของเจ้าของนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังก็คือ ลูกงัวที่เฮาสิผลิตเนาะครับ ที่ได้ออกมาจะสนองความต้องการเนาะครับ กับตลาดประเภทใดเนาะครับ ในแถบบ้านเฮาเนาะครับ แถบบริเวณตำบล เอาตำบลเฮาซะก่อนเนาะครับ ตำบลหรืออำเภอก็ได้เนาะครับ แล้วสำหรับผู้ที่เริ่มสิเลี้ยงงัวเนาะครับ ปัญหาสำคัญที่จะเลี้ยงงัวพันธุ์อิหยังเนาะครับ พันธุ์อิหยัง ตัวนี้ก็ต้องไปศึกษาเนาะครับ ศึกษาเรื่องโครงสร้างของงัวแต่ละสายพันธุ์เนาะครับ การเป็นสัดเนาะครับ การจั่งใด การให้อาหารเนาะครับ มันก็หลายรายละเอียดนะครับ พยายามศึกษาไล่ไปทีละสายพันธุ์ พยายามไล่ไปทีละสายพันธุ์เนาะครับ พอเข้าใจจั่งไปสายพันธุ์ใหม่เนาะครับ นะครับ เฮาต้องฮู้คุณสมบัติเนาะครับ ของงัวแต่ละสายพันธุ์นะครับ เป็นจั่งใด นี่ก็ผมยังกล้าเว้าเลยว่าผมยังบ่กล้าเลี้ยงเลือดสูงๆปานใดเนาะครับ เพราะว่าขนาดงัวพื้นบ้านนี่ครับ ผมยังเบิ่งมันบ่ได้ 100% นะครับ เดี๋ยวเบิ่งปลูกหญ้าแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ นะครับ เบิ่งคุณสมบัติเนาะครับ ก็คือผมว่าเนาะครับ เหมาะกับวิธีการที่เฮาสิเลี้ยงเนาะครับ หรือบ่เนาะครับ เฮาควรจะซื้องัวจั่งใดเนาะครับ ลักษณะจั่งใดเนาะครับ ตัวนี้เฮาก็ต้องเบิ่งเนาะครับ พยายามเบิ่งงัวแบบใดที่เขามักเนาะครับ เริ่มแรกผมก็เบิ่งเขานิยมงัวจั่งใดเนาะครับ เริ่มแรกก็สีแดงเนาะครับ สีแดงผมก็มักอยู่แล้ว ก็เบิ่ง บางเทื่อก็มาเบิ่งเรื่องกล้ามเนื้อเนาะครับ เบิ่งดู๋ๆครับ เบิ่งเฮ็ดซ้ำๆเนาะครับ เดี๋ยวก็ฮู้เองเนาะครับ ครับ พอเฮาได้ลักษณะแม่งัวเนาะครับ ตามที่เฮาต้องการเนาะครับ เฮาจะมีการจัดการผสมพันธุ์ที่ถูกต้องได้จั่งใดนะครับ นี่ครับ เป็นปัจจัยหลักเลย ที่เฮ็ดให้เฮาขาดทุนหรือได้กำไรนะครับ เริ่มจากการให้อาหารเลยครับ ให้เหมาะสมกับความต้องการของงัวเนาะครับ ในระยะต่างๆเนาะครับ นี่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังก็คือระยะที่ 1 เนาะครับ เป็นระยะจากแม่งัวเนาะครับ คลอดลูกจนฮอด 3-4 เดือนเนาะครับ หลังคลอด ส่วนระยะที่ 2 เนาะครับ เป็นแม่งัวท้อง 4 ถึง 6 เดือนเนาะครับ แล้วก็ระยะที่ 3 เนาะครับ เป็นแม่งัวท้อง 3 เดือนก่อนคลอดเนาะครับ ลูกงัวนะครับ เวลาคลอดแล้วเฮาสิจัดการจั่งใดเนาะครับ ถ้าเป็นลูกงัวตัวแม่เนาะครับ ถ้าได้ลูกงัวตัวแม่ ถ้าหมานเนาะครับ เวลาหย่านมแล้วเนาะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะครับ ทดแทนเนาะครับ ทางนี้ก็เบิ่งโครงสร้าง เบิ่งพันธุกรรมที่แม่ส่งให้เนาะครับ ประกอบ ถ้าสมมุติว่ายืนแทนแม่ได้เนาะครับ ก็ผลัดเปลี่ยนเนาะครับ คัดออกไปเนาะครับ แต่ว่าเราจะต้องเลี้ยงดูให้ดีนะครับ พยายาม เห็นบ่ครับ งัวกินฟรี มันสิเป็นสเต็ปสเต็ปไป เห็นบ่ครับ เลี้ยงแต่น้อยบ่ให้แคระแกร็นนะครับ โดยเฉพาะแรกเกิดให้กินนมน้ำเหลืองเนาะครับ เพราะว่าจะใช้ผสมพันธุ์ให้ได้เร็วที่สุดเนาะครับ แล้วก็จะเป็นแม่พันธุ์เนาะครับ การจัดการเลี้ยงงัวแม่สาวเนี่ยเนาะครับ ที่เฮาสิใช้ผสมพันธุ์เนาะครับ ครั้งแรกเลยเนาะครับ จะแตกต่างกับงัวที่เคยมีลูกมาแล้วเนาะครับ เพราะว่าแม่สาวนี่ยังบ่ใหญ่เต็มที่เนาะครับ เราต้องเพิ่มน้ำหนักเนาะครับ และเป็นการตั้งท้องเลี้ยงลูกตัวแรกอีกเนาะครับ เราต้องเฮ็ดให้เพิ่นสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ผู้เลี้ยงก็ต้องเบิ่งดีๆครับ ดูแลเอาใจใส่นะครับ สม่ำเสมอ หญ้าเฟืองแลอย่าได้ขาดเนาะครับ เราสมควรที่จะให้หลายกว่าแม่งัวเด้อครับ ที่เคยมีลูกเนาะครับ ที่เป็นแม่เพิ่น บางท่านว่าเห็นตัวน้อยเนาะครับ แต่ว่าลองมองกลับกันเบิ่งเด้อครับ แต่ว่างัวตัวนี้เนาะครับ แม่สาวเฮานี่ จะไปให้ผลผลิตเฮาในอนาคตแม่นบ่ล่ะครับ บ่แม่นว่าเลี้ยงเอาอิ่มมื้อต่อมื้อเนาะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะครับ เฮาต้องมีเป้าหมายในการเลี้ยงดูเนาะครับ งัวที่จะให้ผลผลิตเฮาเนาะครับ ตามหลักวิชาการเนาะครับ เขาก็จะกล่าวมาเนาะครับ เก้าข้อเนาะครับ ก็คือหนึ่งเนาะครับ ควรผสมแม่สาวเนาะครับ ครั้งแรก ที่มีอายุ 18 เดือนขึ้นไปเนาะครับ ในช่วงนี้เขาเอิ้นว่าวัยเจริญพันธุ์เนาะครับ นี่ครับ ข้อแรก ส่วนข้อสองเนาะครับ ผู้เลี้ยงต้องจับสัตว์เนาะครับ ตรวจสัตว์เป็นเนาะครับ เบิ่งงัวเป็นสัตว์เป็นเนาะครับ ให้แน่นอนเนาะครับ ก่อนที่จะติดต่อหมอหรือว่าพ่อพันธุ์เนาะครับ มาผสมเนาะครับ อาจจะใช้หลักการเนาะครับ เห็นเช้าผสมแลงเนาะครับ หรือเห็นแลงผสมเช้าก็ได้เนาะครับ แต่ว่าขอให้นับจากงัวยืนนิ่งก่อนเนาะครับ เพราะว่าบางตัวพวกลูกกระทบ พวกติดเชื้อฮินดูเนาะครับ จะมักเป็นสัตว์ยาว บางตัว 3-4 มื้อเนาะครับ 3-4 มื้อ ถ้าผสมจริงก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เขาก็จะยืนนิ่งเนาะครับ ตัวผู้มันจะฮู้เองเนาะครับ ส่วนข้อสามเนาะครับ เวลาจดบันทึกเนาะครับ การผสมเนาะครับ ให้เฮาเฝ้าสังเกต 20 ถึง 21 มื้อเนาะครับ ในมื้อข้างหน้าเนาะครับ มื้อข้างหน้าหลังจากผสมนะครับ ส่วนข้อที่สี่ ถ้าบ่กลับมาเป็นสัตว์อีกเนาะครับ ให้คาดการณ์เนาะครับ ว่าผสมติดเนาะครับ แต่ถ้ามีอาการเป็นสัตว์อีกเนาะครับ เฮาควรจะแก้ปัญหาเนาะครับ หาสาเหตุนะครับ เฮาบกพร่องหม่องใดบ่ จับสัตว์ผิดพลาดบ่เนาะครับ งัวเป็นยูเรียพลาสมาบ่เนาะครับ มดลูกเข้าอู่อิหยังปกติบ่เนาะครับ ก็ให้หมอลองตรวจนะครับ เฮาแก้ไขเนาะครับ บัดนี้ผสมใหม่เนาะครับ พยายามนะครับ วงเล็บเลย อย่าเชื่อนะครับว่างัวเป็นหมันนะครับ เฮาต้องทดสอบครับ เฮาต้องเชื่อใจเจ้าของ เชื่อฝีมือเจ้าของนะครับ ถ้าเฮาจะเลี้ยงงัวเอากำไรอีหลีนะครับ อย่าเชื่อว่างัวตัวนั้นเป็นหมันครับ ถ้าเกินสี่เทื่อขึ้นไปจั่งสรุปครับว่าเป็นหมัน ว่าผสมติดยากเนาะครับ จั่งคัดออก ส่วนข้อ 5 นะครับ เวลาบ่เห็นอาการเป็นสัดแล้วนะครับ เลี้ยงดูปกติเนาะครับ จนครบ 2-3 เดือน เฮาก็ปรึกษาหมอครับ เอิ้นหมอมาล้วงตรวจเนาะครับ เพื่อหยังนี่ครับ เพื่อให้แน่ใจว่างัวผสมติดเนาะครับ ผสมติด ว่าท้องเนาะครับ ที่สำคัญเฮาจะบ่ได้เสียเวลาเนาะครับ ส่วนข้อ 6 เนาะครับ ก่อนคลอด 1 ถึง 2 อาทิตย์นะครับ เฮาก็แยกนะครับ แม่งัว ในกรณีที่งัวเลี้ยงหลายโตนะครับ เป็นฝูงนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ พี่น้องชนนะครับ ชนลูกงัว เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ พวกเศษถุงเศษตะปูนะครับ ก็เก็บออกนะครับ ลางเทื่อลูกงัวกินครับ กิน แล้วก็พื้นคอกนะครับ พยายามให้แห้งนะครับ อาทิตย์หนึ่งเนาะครับ ปกติสิ 285 เนาะครับ แต่ว่าแม่งัวสิใช้เวลาอุ้มท้องอยู่ 283 มื้อเนาะครับ ตามหลักวิชาการนะครับ วันหลังจากผสมบวกลบ 10 มื้อเนาะครับ งัวจะคลอดลูกให้เฝ้าเบิ่งอาการเนาะครับ ให้เบิ่งห่างๆ เด้อครับ อย่าไปกวนสมาธิ อย่าไปจาดเพิ่นเนาะครับ เพราะว่าแม่งัวต้องใช้สมาธิเนาะครับ เดี๋ยวลุกเดี๋ยวยืนเนาะครับ ก็เสียเวลาเนาะครับ เวลาคลอดเนาะครับ เฮาก็ห้ามซอยดึงเนาะครับ บางเทื่อเฮ็ดให้งัวเนาะครับ คลอดบ่ปกติ เวลาเฮาดึงออกมา มันจะมีผลนะครับ มีผลเฮ็ดให้ท้องต่อไปผสมติดยากเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ ที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไว้ ก็ลองไปหาเบิ่งนะครับ ข้อ 8 นะครับ บัดนี้ เวลาลูกงัวนะครับ ออกมาได้จักพักนะครับ เฮาก็เบิ่งนะครับ แม่เพิ่นจะเลียบ่นะครับ หรือเฮาอาจจะค่อยๆ ไปซอยนะครับ เอาเฟือง เอาผ้าเช็ดนะครับ น้ำเมือกนะครับ น้ำเมือก ถ้าขยันก็เช็ดจนโตเพิ่นแห้งพู้นล่ะครับเนาะครับ แต่ว่าแม่งัวก็จะทำหน้าที่เพิ่นอยู่เนาะครับ ทำหน้าที่ ส่วนข้อ 9 เนาะครับ เวลาลูกออกมาได้จักพักหนึ่งเนาะครับ ลูกงัวจะพยายามลุกเนาะครับ พยายามลุก แต่ถ้าใช้เวลาโดน เฮาก็ซ่อยประคองเนาะครับ ซ่อยประคอง เพราะว่าเขาจะลุกขึ้นมากินนมเนาะครับ เฮาต้องพยายามให้ลูกงัวกินนมน้ำเหลืองเร็วที่สุดเนาะครับ อย่าให้เกิน 6 ชั่วโมงเนาะครับ เพราะว่าถ้าปะไปโดนกว่านั้นเนาะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาว นมมันจะเป็นไข จะเป็นเสี้ยน ติดอยู่หัวนมนะครับ ติด ก็เป็นปัญหาหนึ่งเนาะครับ ที่เฮ็ดให้หัวนมบวมนะครับ ก็พยายามป้อน ลางเทื่อแม่ตัวใดบ่ให้ลูกกินนะครับ บ่ให้ลูกกินก็ ถ้าดื้อก็จับใส่ซองครับ มัดขาสองข้างเลยเนาะครับ ใส่ซอง เฮาก็รีด รีดให้ได้ประมาณจักลิตรนะครับ จักลิตรหรือเคิ่งลิตรก็ยังดีเนาะครับ ขอให้ลูกงัวได้กินก่อนนะครับ เร็วที่สุดก่อน 6 ชั่วโมงนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ย้ำเลยก่อน 6 ชั่วโมงนะครับ บัดเทื่อนี่ข้อสำคัญเลยเนาะครับ ก็คือหลังคลอดนะครับ แม่งัวมีเวลาเพียง 87 มื้อนะครับ ย้ำนะครับ 87 มื้อ ก็คือระยะเวลาสำคัญเลย นี่ ระยะมดลูกเข้าอู่นะครับ 45 ถึง 60 มื้อนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ มดลูกเริ่มขับสิ่งแปลกปลอมภายใน 7 มื้อหลังคลอดนะครับ ส่วนสองนะครับ พื้นผิวของผนังมดลูกนะครับ จะเริ่มเปื่อยแล้วก็จะขับออกมานะครับ ท่านบ่ต้องตกใจนะครับ ลางเทื่อเห็นน้ำอิหยังนะครับ สีน้ำตาล มื้อที่ 10 ถึง 12 นะครับ หลังคลอด ส่วนข้อที่ 3 นะครับ เริ่มสร้างผิวมดลูกใหม่นะครับ ประมาณ 25 ถึง 30 มื้อนะครับ หลังคลอด ส่วนข้อที่ 4 นะครับ มดลูกเข้าอู่นะครับ กลับสู่ตำแหน่งเก่านะครับ ประมาณ 35 ถึง 45 มื้อนะครับ นี่ครับ หลังคลอด ตรงนี้ 87 มื้อนี่จะบ่งบอกเลยว่าเฮาเลี้ยงแม่งัวได้สมบูรณ์บ่นะครับ ได้สเปคบ่นะครับ เฮาก็จะฮู้ได้เลยว่าแม่งัวตัวนี้สมบูรณ์พันธุ์บ่สมบูรณ์พันธุ์นะครับ นะครับ สามหลักการง่ายๆ นะครับ ก็คือสรุปสั้นๆเลยก็คือคลอด 1 ถึง 3 มื้อนะครับ ต้องให้กินนมน้ำเหลืองนะครับ แม่ให้ได้ภายใน 6 ชั่วโมงนะครับ ในนมน้ำเหลืองมันจะมีภูมิคุ้มกันโรคนะครับ คุณภาพสูงนะครับ ที่หาไสบ่ได้นะครับ ถ้าบ่ได้กินนี่โรคขี้ไหลจะตามมานะครับ ท้องจะเสียนะครับ ลูกงัวก็จะแคระนะครับ ถ้าเฮ็ดได้นะครับ กำไรจะเพิ่ม 40% ครับนี่ ผมให้เลย 40% นะครับ สองนะครับ ผสมให้ได้ภายใน 45 ถึง 90 มื้อนะครับ หรือต้องผสมให้ติดภายในสี่เทื่อนะครับ ที่ผมว่าต้นคลิปสี่เทื่อนะครับ สี่เทื่อจั่งถอดใจว่างัวเป็นหมันนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงงัวของเฮานะครับ เพิ่มกำไร ข้อนี้ให้ 30% นะครับพ่อแม่พี่น้อง มาเทื่อในข้อสุดท้าย ข้อที่ 3 นะครับ ก็คือหย่านม เฮาจะหย่านมลูกงัวจะอยู่ที่ 205 มื้อนะครับ หรือว่า 7 เดือนนะครับ ให้แม่มีโอกาสฟื้นโตนะครับ ได้พักนะครับ ลูกในท้องก็จะแข็งแรงนะครับ ถ้าเฮ็ดได้ตัวนี้ก็ให้อีก 30 นะครับ รวมกันเป็น 100 นะครับ นะครับ เอางัวเข้าคอกเกือแล้วก็ค่ำมาพอดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คลิปนี้ค่ำอีกแล้วนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะครับ แต่ว่าผมก็ถ่ายๆไว้อยู่เนาะครับ พยายามให้มันละเอียดขึ้นเนาะครับ ละเอียดขึ้น บางเทื่อผมก็ฟ้าวเว้าเนาะครับ ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณนะครับ